ตัวเลขพารวย Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านวันนี้มาพบกับ แอดมินเช่นเคยกับแนวทางหวยฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะสำหรับแนวทาง แอดมินก็นำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามและนำแนวทางแบ่งปันแบบฟรีนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะคะเรามาดูย้อนหลังของวันที่5กันก่อนค่ะ ย้อนหลังของวันที่5แอดมินให้ เลขวินแล้วก็เด่น7กับ6นะคะ เลขวิน 7 4 6 5 8 9 เข้าที่79พิเศษแล้วก็94ปกติไปนะคะส่วนเลขเด่น7กับ6นั้นเมื่อวานแอดมินบอกว่าชอบ7เนาะมา07พิเศษแล้วก็79นะแล้วก็มา VIP 72นะคะก็แสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะอย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญเพื่อเสริมโชคเสริมลาภให้กับตัวท่านเองนะคะ ส่วนสำหรับเลขชุดมาทั้งเลขชุดแล้วก็เลขกันนะคะแอดมินได้เตือนแล้วเนาะอย่าทิ้งเลขกันนะคะติดไว้บ้างนิดหน่อยนะคะ เผื่อมันมานะมันก็มาจริงๆนะคะก็ได้เฮกันเนาะมาดูของวันที่6กันเลยค่ะวันที่6แนวทาง ก่อนจะไปดูของวันที่6คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อแบ่งปันแนวทางและเป็นสูตรคำนวณนะคะคุณผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแอดไม่การันตีว่าจะมา 100% ทุกวันแต่ก็พยายามคำนวณสูตรให้คุณผู้ชมได้นำไปใช้กันนะคะสำหรับแนวทางนี้ ได้นำมาแบ่งปันกันแบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆถ้าท่านผู้ชมจะสนับสนุนช่องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะคะมาดูแนวทางของวันที่6กันต่อเลยค่ะแนวทางของวันที่6นี้ เลขวิน 890156 นะคะแล้วก็ตัวเด่นคือให้5กับ6ค่ะแต่แอดมินชอบ6นะคะคุณผู้ชมก็นำไปวิ่งรูดกันได้นะคะหรือจับคู่ วินกันได้เลยค่ะแอดมินก็จะจับคู่วินที่ให้นี้ในคลิปวิดีโอนะคะถ้าท่านใดไม่สะดวกจับแอดมินก็จะจับไว้ให้ในคลิปวิดีโอนะคะสำหรับชุดเด่นวันนี้ มี 5 6 6 0 8 1 5 1 6 1 9 0 0 1 8 0 9 1 นะคะเลขเด่นชุดเนาะสำหรับตัวกันก็จะมีทั้งหมด6ชุดนะคะมี 58 56 68 69 89 59 นะคะ คุณผู้ชมก็อย่าตัดเลขกันออกนะคะ สำหรับแนวทางนี้แอดมินกลัวตองจังเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ติดตองไว้ด้วยนะคะเผื่อมันมาเนาะจะได้ไม่พลาดแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ